สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Krubeesanny พรหมพินิจอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หรือชื่อย่อนะคะ เราเรียกว่า ไอ ที นะคะ Information Technology นั่นเองนะคะ หมายถึงการนำวิทยาการที่ก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์และการสื่อสาร มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสารสนเทศ ทำให้สารสนเทศมีประโยชน์ และใช้งานได้อย่างกว้างขวางมากขึ้น เทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ ในการรวบรวม จัดเก็บ ใช้งาน ส่งต่อ หรือสื่อสารระหว่างกันค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในเรื่องการปกป้องข้อมูลส่วนตัวไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคลิปทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะ
วิทยาหนุ่มออฟฟิศรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้ซึ่งทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตแทบจะตลอดเวลา วันหนึ่งหนึ่งวิทยาได้รับรู้ข่าวสาร ข้อมูลมากมายจากอินเทอร์เน็ต แต่เขาอาจไม่เคยตระหนักรู้ว่า ตนเองมีโอกาสเสี่ยง ที่จะเจอภัยคุกคามมากมายที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต และรอวันที่จะเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นไวรัสเรียกค่าไถ่ที่จะล็อกคอมพิวเตอร์ของคุณ แลกกับเงินจำนวนหนึ่งในการปลดล็อก อีเมลและเว็บ phishing การหลอกลวงที่มาในรูปแบบอีเมล และหน้าเว็บปลอม ไวรัสบนมือถือ การแชร์ข้อมูลเท็จบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือการใช้ Public Cloud เป็นต้น ในโลกที่ล้ำสมัยอย่างในปัจจุบัน ภัยคุกคามต่างๆ สามารถเข้าถึงตัววิทยา และคนใช้อินเทอร์เน็ตยุคใหม่ได้ง่ายๆ ขอเพียงมีความระมัดระวัง ไม่กดดาวน์โหลด และไม่กรอกข้อมูลส่วนตัวใดๆ กับเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ รวมทั้งไม่เปิดอีเมลจากคนที่ไม่รู้จัก เพื่อป้องกันการสูญเสียจากการตกเป็นเหยื่อของภัยคุกคามนั่นเองครับ
จากคลิปที่เด็กๆได้ดูเมื่อกี้นะคะ เกี่ยวกับเราจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เด็กๆห้ามกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ห้ามกดดาวน์โหลดลิงก์ที่ไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็เปิดอีเมลจากคนที่ไม่รู้จักเด็ดขาดนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้เด็กๆปลอดภัยจากภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ตแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อดีและข้อเสียจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกันนะคะ เนื่องจากทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน โดยมนุษย์นะคะนำเข้ามาเพื่อช่วยในการทำงาน หรือสร้างความบันเทิงนะคะ ซึ่งการใช้งานเทคโนโลยีนะคะ มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณกำลังรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะต้องยกให้กับงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งงานนี้ก็คืองานแสดงนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีล้ำๆระดับโลกนะคะ ปีนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการจัดแบบเป็นงานอีเวนต์แต่เป็นแบบ virtual แทนนะคะ แต่บอกเลยว่าเหล่าบรรดาแบรนด์ชั้นนำรวมถึงสตาร์ทอัพค่ะ ก็ต่างงัดเอาผลงานของตัวเองออกมาประชันกันอย่างคับคั่ง จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้ Tech Report รวบรวมมาให้แล้วค่ะ งานแสดงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกที่เหล่าบรรดาสายเทคและสตาร์ทอัพให้ความสนใจ ก็คืองาน Consumer Electronic Show สองพันยี่สิบเอ็ด หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ซี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งงานนี้นะคะจัดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มกราคมที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยปีนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่มีการเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานจากงานอีเวนต์นะคะมาเป็นงานออนไลน์ทั้งหมด แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดค่ะ เพราะปีนี้เนี่ยก็ยังมีผลงานเจ๋งๆ จากแบรนด์ทั่วโลก มาอวดโฉมนวัตกรรมใหม่ๆ กันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว สำหรับภาพรวมของงาน ซี อี เอส ในปีนี้นะคะ ก็มีเทรนด์เทคโนโลยีที่น่าจับตามองหลากหลายชิ้นเลยด้วยกันค่ะ ขอแบ่งเป็นเทรนด์นะคะ เริ่มกันที่เทรนด์ Digital Health หรือว่านวัตกรรมดิจิทัลเพื่อสุขภาพ เพราะว่าคนเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้น เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นแบรนด์ต่างๆ ค่ะ ก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่ปลอดภัยกับสุขภาพ แล้วก็ยังสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น Razer ค่ะ เป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ชั้นนำระดับโลกของชาวเกมเมอร์ ก็เปิดตัวโปรเจกต์ Hazel ขึ้นมาค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ล้ำๆ ประเดิมผลงานชิ้นแรกด้วยหน้ากากอัจฉริยะค่ะ ที่ติดตั้งเครื่องช่วยหายใจที่สามารถถอดแล้วก็ชาร์จไฟซ้ำได้ แล้วก็ยังติดตั้งไมโครโฟน รวมถึงเครื่องขยายเสียงแบบ built-in ด้วย เพื่อเพิ่มระดับเสียงของผู้ที่สวมใส่หน้ากาก ให้สามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีผลงานของสตาร์ทอัพไทยที่ชื่อว่า Bedderly ได้แสดงผลงาน Smart Bed เตียงอัจฉริยะ ที่ช่วยปรับปรุงท่านอน แล้วก็กระจายแรงกดทับในการนอนของผู้ป่วย ด้วยการใช้เทคโนโลยี Internet of Things ค่ะ ถือว่าเป็น ไอ โอ ที อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่ง ไอ โอ ที ชิ้นนี้ก็จะมาช่วยควบคุมเตียงผ่านสมาร์ทโฟน ให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมเตียงได้ในระยะไกลค่ะ ต่อมาเป็นเทรนด์อุปกรณ์สมาร์ทโฮมค่ะ ถือว่าเป็นเทรนด์ที่แข่งขันกันดุเดือดมากนะคะ ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่มอบความบันเทิง และก็ความสะดวกสบายในที่อยู่อาศัย โดยแบรนด์ แอล จี ก็มีการเปิดตัว Bendable ซี เอส โอ ค่ะ เป็นจอมอนิเตอร์เกมขนาดใหญ่ สี่สิบแปด นิ้วด้วยกันนะคะ ที่คุณเนี่ยสามารถสลับเปลี่ยนจอแบนแล้วก็จอโค้งได้เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นเอง นอกจากนี้ค่ะทาง แอล จี ก็มาเหนือใครนะคะ ด้วยการให้ดิจิทัลไอคอนของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Ria Kim ค่ะ
Hey y'all, I'm Rhea, a songwriter and ดี J, and today
มาพูดแนะนำสินค้าตัวใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของแบรนด์เทคโนโลยีชั้นนำใช้ดิจิทัลไอดอลในการนำเสนอสินค้าค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะเห็นดิจิทัลไอดอลเนี่ยมามีบทบาทในการทำการตลาดของหลากหลายแบรนด์เลยทีเดียวค่ะ สำหรับเทรนด์หุ่นยนต์อัจฉริยะก็ยังได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าง Samsung ค่ะก็เปิดตัวหุ่นยนต์ สาม รุ่นด้วยกัน ขับเคลื่อนผ่าน เอ ไอ ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างละกันค่ะ Samsung Bot Handy เพิ่งเสนอข่าวไปเองนะคะ เป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยในการทำงานบ้าน สามารถทำความสะอาดห้องหยิบของได้สะดวก นอกจากนั้นยังมี Samsung Bot Care ค่ะ เป็นหุ่นยนต์ที่เป็นทั้งผู้ช่วยแล้วก็เป็นเพื่อนได้ในเวลาเดียวกัน ด้วยการอาศัย เอ ไอ จดจำพฤติกรรมของผู้ใช้งาน พร้อมกับการแจ้งเตือนข้อมูลสำคัญในแต่ละวันให้ทราบ และนี่ก็คือภาพรวมที่น่าสนใจของงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ค่ะ สำหรับงาน ซี อี เอส นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในงานนวัตกรรมค่ะที่กำหนดทิศทางเทรนด์เทคโนโลยีในแต่ละปีเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปวิดีโอตัวอื่นๆด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเทรนด์เทคโนโลยีดีๆ แล้วก็ กดคลิกข้างล่างนี้เลยค่ะ
จากคลิปที่เด็กๆได้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีนะคะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่า เอ๊ะ แล้วเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างค่ะ ข้อดีนะคะ หนึ่ง ใช้ในการติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วค่ะ สอง ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ สาม ใช้ในการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็ว และ สี่ ได้รับความรู้และความบันเทิงจากการรับชมสารคดีหรือสื่อต่างๆค่ะ เด็กๆคะเห็นไหมคะว่าเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ก็มีข้อดีต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ช่วยให้ชีวิตของเรานะคะ ง่ายขึ้นค่ะ เรามาดูนะคะ ในเมื่อมีข้อดีแล้ว เรามาดูข้อเสียนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อเสียข้อที่หนึ่งค่ะ การมีส่วนร่วมในสังคมลดน้อยลงนะคะ เพราะเกิดจากการติดเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ ในรูปภาพนะคะ จะเป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวค่ะ จะสังเกตว่านะคะ ทุกคนนะคะ ก้มหน้าก้มตาติดอยู่กับเทคโนโลยีสารสนเทศกันหมดเลยค่ะ ทำให้ในครอบครัวนี้นะคะ อาจจะเกิดปฏิสัมพันธ์หรือว่าการคุยกันลดน้อยลงนั่นเองนะคะ ข้อสองค่ะ การถูกขโมยข้อมูลจากการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆ เพราะไม่ได้ออกจากระบบการใช้งานนั้นนะคะ เราอาจจะถูกขโมยข้อมูลได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆ อย่าลืมออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งานนะคะ ข้อสามค่ะ ปัญหาจากการถูกหลอกลวงนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกเพศทุกวัย จากการหลงเชื่อข้อความที่ส่งมาทางอุปกรณ์เทคโนโลยีค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นในรูปภาพนะคะ มิจฉาชีพนะคะ ได้แฮ็กบัญชีโซเชียลมีเดียหรือว่า ไลน์ นั่นเองนะคะ โดยปลอมตัวเป็นเพื่อนนะคะ ก็คือพลอยนะคะ พลอยเนี่ยถูกเพื่อนแชทมานะคะ สวัสดีพลอย สะดวกไหมนะคะ ตอนนี้เรามีเรื่องเดือดร้อนนะคะ พลอยเขาก็รีบตอบกลับไปทันทีเลยว่าคุยได้จ้ะ เมื่อแชทสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะสวมรอยเป็นเจ้าของบัญชีทันทีเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยได้ให้พลอยเนี่ยโอนเงินนะคะ ให้โอนเงินให้หน่อยเรากระเป๋าเงินหายนะคะ แต่แต่ว่าจะให้โอนเข้าบัญชีของเพื่อนเรานะนะคะ แล้วก็จะสร้างสถานการณ์ที่มันหลอกลวงนะคะ ให้บุคคลที่สามเนี่ยเขาโอนเงินไปให้นะคะ เมื่อบุคคลที่สามหรือว่าพลอยเนี่ยเขาหลงเชื่อนะคะ เขาจะโอนเงินไปให้เพราะคิดว่าเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆ หรือคิดว่าเป็นเพื่อนเขานะคะ ที่กำลังเดือดร้อนจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆคะ เด็กๆอย่าหลงเชื่อนะคะ ข้อความหรืออะไรก็ตามที่ส่งมาทางโซเชียลของเรานะคะ สี่ ค่ะ เป็นปัญหาด้านสุขภาพ จากการใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นเวลาติดต่อกันหลายชั่วโมงนะคะ จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพทางร่างกายนะคะ ทั้งอาการปวดหลังนะคะ อาการล้าบริเวณกล้ามเนื้อตานะคะ เพราะว่าใช้มาเป็นเวลานานนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศแต่พอดีนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูคลิปนี้กันนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ พอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ
ปิด เพื่อเปิดรับคนรอบข้าง ดีแทค เชื่อในความพอดี
จากการดูคลิปเมื่อกี้นะคะ เด็กๆเห็นถึงข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยีสารสนเทศในเรื่องอะไรบ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ข้อดีนะคะก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะทำให้การติดต่อสื่อสารนะคะ สะดวกรวดเร็วมากขึ้น แต่ข้อเสียนะคะก็คือทำให้เราเนี่ยอาจจะหลงลืมคนข้างๆนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่สนใจหรือว่าติดอยู่กับเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆจะต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศแต่พอดีนะคะ ถึงจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเด็กๆเองมากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ได้จบลงแล้ว และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ